Have a little Christmas. Happy New Year. Very little Christmas. Happy New Year.
ครับวันนี้พบกับปั้นปั้นเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับก็มาอยู่ที่บูธเหมือนเคยครับ กับ อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เซ็นทรัลเวสต์วิลล์นะครับราชพฤกษ์สำหรับลูกค้าที่อยู่ในละแวกราชพฤกษ์อ่ากาญจนประพฤกษ์หรือว่า นครอินทร์เนาะโอเค ก็สามารถมาเจอกับปั้นปั้นแคมเปญดีๆได้แน่นอนครับสำหรับลูกค้าที่ ออกรถไม่ทันงาน Auto Expo ที่ผ่านมานะครับ ก็มีแคมเปญพิเศษกว่าในงานแน่นอนนะครับ และวันนี้ก็จะมาในวิรุ่นหนึ่งนะครับเอเวอเรสต์ตัว Sport Package ครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับ รถคันนี้มีดียังไงบ้างไปดูกันดีกว่าครับ ไปกันเลย โอเคครับสำหรับด้านหน้าของตัว Everest Sport Package นะครับ มียังไงบ้าง โอเคนะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบดำเงานะครับ มาพร้อมกับกล้องด้านหน้านะครับ หรือว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ ที่จะสามารถมองเห็นรอบรถได้อย่างอ่า ชัดเจนนะฮะสำหรับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ และก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ สี่ จุด พร้อมเตือนการชนด้านหน้า และเบรกให้อัตโนมัติครับ เมื่อเสี่ยงต่อการชนนะฮะ และก็จะเป็นไฟหน้าแบบ C-clamp ครับ พร้อมไฟนะครับระบบ แอล อี ดี ครับ ที่เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ และไฟตัดหมอกนะครับ ที่เป็นแบบ แอล อี ดี เนาะด้านหน้า ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับด้านหน้าตัว Sport Package นะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของครอบไฟ ครอบกระจกข้างนะครับ ที่เป็นสีดำเงานะครับสำหรับตัวสปอร์ตบอกเลยว่ามีรุ่นเดียวที่ทำได้ก็คือรุ่นนี้นะครับ จากโรงงานเลย แล้วก็จะเป็นในส่วนของมือจับนะครับ ก็จะเป็นสีตัวดำเงาครับ ถ้าเป็นสีขาวนี้ก็จะตัดกับสีรถได้อย่างชัดเจนสวยงามมากครับรุ่นนี้ โอเคครับ เราไปดูกันด้านในกันดีกว่าไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ภายในของตัว Everest Sport นะครับ ก็จะมีในส่วนของพวงมาลัยที่เป็น Multifunction นะครับ พร้อมระบบ Adaptive Cruise Control ครับและก็ระบบ Stop and Go นะครับ ที่ให้มาสำหรับรุ่นนี้นะครับ และก็หน้าปัด ที เอฟ ที นะครับ จะเป็นจอ แปด นิ้วนะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ แปด นิ้วนะครับ ตรงนี้ โอเค เรามาดูกันที่จอกลางนะครับ จะเป็นจอกลางแบบ Sync โฟร์ เอ ครับ สิบสอง นิ้ว ก็จะสามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ และก็มาพร้อมกับตัว Wireless Charger นะครับ สามารถที่จะวางแล้วชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดครับรุ่นนี้และเบรกมือไฟฟ้าครับ กล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็ Start Stop นะครับสำหรับตัวที่เป็นรถ Euro ไฟว์ นะครับ โอเค และก็มาพร้อมกับเบาะคู่หน้านะครับ ที่เป็น ปรับได้แปดทิศทางนะครับ สุดยอดเลยบอกว่า รุ่นนี้ให้มาจัดเต็มสุดๆครับ โอเคครับสำหรับตัว Ford Everest นะครับ Sport นะครับ บอกเลยว่าตอนนี้นะครับบูธ จองในบูธนะครับที่ Central Westville นะครับ บอกเลยว่ามีแคมเปญดีๆนะครับ ก็คือเริ่มต้นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับที่ สี่สิบแปด เดือน ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในงานนี้ครับ บอกเลยว่า ไอ เอ็ม เอ ให้มากกว่ามอเตอร์โชว์แน่นอนครับทักหาปั้นนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า นะครับ หรือว่า Facebook ด้านบนนี้เลย ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Seconds to the glory of God for keeping us alive. Try this year. Try.